สวัสดีครับวันนี้
บัดดีแล้วเดินไปเอากาแฟมากิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกอะไร
ในชีวิต
ทำไมครับ
ที่จะได้ขับคุณชายอังกฤษ
ครับ
นี่คุณชายเลยนะ
อันนี้รถอังกฤษไม่ใช่เหรอ
อ้าวใช่อังกฤษ
อังกฤษครับ
ฮะสองคันแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยป้าเนี่ยเคยใช้รถ
ครับ ใช่
Range Rover อยู่
แปลว่าคุณป้าต้องวัยรุ่นมาก
เป็นรถทางในวังเลยก็รถในวังท่านเอามาขายก็ซื้อต่อมาซึ่งทุกวันนี้อยู่นะ
แสดงว่าต้องสีเปลือกไข่
สี โนเป็นสีเขียว
ไม่ใช่ อ๋อโอเค
สีเขียว
Range Rover ก็สีเขียวอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ไม่ใช่เขียวนี่นะไม่ใช่เขียวนะเป็นเขียวแบบเขียวทหารอะไรอย่างเงี้ย
เขียวเข้มเหรอ เขียวเข้ม เขียวทหาร
เขาเรียก British Racing Green
ใช่โคตรแบบโคตรโคตรดี
ใช่ใช่ใช่สีนี้พี่เติ้ง
ครับ
ทุกวันนี้ยังจอดที่ตึกใบหยกอยู่แล้ว
อ๋อยังอยู่
ยังอยู่เหรอ
อยู่ทีแรกคิดเมื่อคืนเมื่อกี้ว่าจะเอามาขับด้วย
คือ ที่เก็บไว้นี่เพราะท่านประธานเป็นคนชอบสะสมรถเป็นคนชอบรถ
ไม่คือเป็นรถที่เป็นของในวังก็ไม่ขายคุณป้าชอบ
อ๋อครับ ครับ
นะเป็นรถ Range Rover
เก็บไว้
ผมจะจำได้ว่าเครื่อง 5,000 อ่ะแล้วแรงมาก
โอเค
เอาลงมาขับเอาลงมาขับสักรอบไหม
สมัยก่อน 20 ปีแล้วนะเดี๋ยวมันน่าจะต้องซ่อมนะ
ลิงจะมีข้าวให้เรากินนะ
แต่ว่าถ้าไปที่ศูนย์เขาน่าจะซ่อมได้
ใช่ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ทุกรุ่นนะที่เป็น Range Rover เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ออกเสียง
Range Rover
เอาสำเนียงอังกฤษดีๆนะรถยืมเข้ามานะ
เอาเรายืมมาด้วย
เอารถยืมเข้ามาสิ
อันนี้ไม่ใช่ Range Rover นี่เป็นอ๋อนี่ Range
Range Rover Sport ครับอันนี้
อยู่ในบริษัท Land Rover
ซึ่งเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าเอาเรามาคันนี้ก่อนไหม
ใช่ครับ
คันนี้เนี่ยเจ้าของรถก็คือคนนี้
ใครครับ
พี่บุญ
พี่บุญ
เป็นหลานก็น้องสาวซื้อคันนี้มา
ครับ
และชอบมากอวดใหญ่อะว่านู่นนี่นั่นซื้อมาสัก3 ปีไหมพี่เติ้งประมาณเนาะประมาณ
หน้าสามประมาณ
โดยประมาณ 3 ปีโดยประมาณ3
3 ปีเนาะ
ปีจำได้
ก็อันนี้เป็นรุ่นไหนครับ
อันนี้ก็เป็น Range Rover Sport เหมือนกันครับเป็น
สปอร์ต
Plug-in Hybrid ซึ่งคันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วที่เป็น SUV ตอนนั้นช่วงน้ำท่วมน่าจะเป็นคลิปแรกๆของเราเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็จะมี Cayenne
เบลเล่
มีเบลเล่แล้วคันนี้
เบนเทก้า
ซึ่งในคลิปนั้นน่ะสรุปเบียร์ก็บอกเบียร์ชอบคันนี้สุดใช่
ย้อนไปดูได้ว่าผมชอบคันไหน
ใช่ซึ่ง
ซึ่งผมก็ชอบคันนี้
เบียร์บอกเบียร์ชอบ
ใช่
เพราะแม่ง แบบผมชอบ
Range Rover
look มันชอบ
ใช่ครับ
สปอร์ต
เทคโนโลยีมัน
ซึ่งพอเวลาผ่านไปเขาก็ออกรุ่นใหม่มาแล้ว
นี
ซึ่ง่เมื่อคืนก็จอดอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ
แล้วก็แบบไอ้เหี้ยแม่งหล่อว่ะ
อ้าว
หล่อ
อยากได้ว่ะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดยังเนาะ
ยังครับ
ยังครับยังครับใหญ่สุด
Range Sport เนี่ยถือว่าเป็นตัวเล็กครับเล็กสุดเลยก็จะเป็นพวกแบบ Evoque
อีโวกอีโวก
Evoque
ใช่
อีโวก
พี่เติ้งเคยมี Evoque
ใช่ครับ
อ๋อพี่ต้องเคยมีอีโวก
ใช่ครับ
คือจริงๆบ้านเราก็ผูกพันกับ Range Rover มาพอสมควรนะ
ถูกต้องครับก็ใช้กันมาเรื่อย
แล้วเชื่อว่ามันเป็นรถเบอร์ต้นๆของนักบอลอังกฤษ
ๆถูกต้อง
นักบอลอังกฤษเนี่ยชอบมาก
แป๊บหนึ่ง
คือเหมือนต้องมีทุกการหาไอสัตว์ตดด้วย
ได้เลยเหรอครับ
ตดหน้ารถ Range Rover เลยเหรอ
ไม่ตดออก
ต้นออก
ไม่คือผมว่าบางคนก็ชอบเพราะว่า
รายการแม่งแล้ว
look มันบางคนก็ชอบเพราะเทคโนโลยีมัน
ใช
บางคน่ก็ชอบเพราะการขับขี่แต่ส่วนผมเนี่ยผมชอบ look กับชอบเทคโนโลยีมัน
ลุคนี้น่าจะเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับแล้วก็ชื่อเสียงเหมือนประวัตินะครับ
ใช่ใช่ใช่ ประวัติแล้วก็ฮิปฮอปชอบ
ชอบมาก
อ๋อชอบมากชอบมากชอบมาก
ผมชอบฟังฮิปฮอปไง
ชอบมาก
ชอบมาก
ชอบฟังฮิปฮอปที่แม่งเดี๋ยวจะทำท่าให้ดูคือมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะโย่
Look, I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft. All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the
นบาน
อันนี้คือฮิปฮอปฮิปฮอป
เยี่ยวเยี่ยว
คือนักบอลก็ชอบฮิปฮอปก็ชอบ
ใช่
หรือว่าพวกเซเลบดาราเมืองนอกเขาก็ใช้กัน
ชอบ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 
เพราะว่ารถมันนั่งสบาย
ใช่ใช่
คือเป็นรถที่ช่วงล่างไม่แข็งขับดีไอ้ที่ไม่มีข้อเสียว่ะ
รถจริงๆรถไม่มีข้อเสียนะ
แล้วทำไมกูไม่ซื้อวะ
ฮะเปีย
ทำไมวะตังค์ไม่มี
ช่วงนี้ทางเราหมุนกันน่า
ไม่มี
โอ้
ดูนะครับ
ครับ
โหช่วงนี้
Winning, winning. You could try to save yourself, but you only gon' play yourself. You could try to save yourself, but you only gon' play yourself. You could try to
ก็คือหลักๆผมว่าก็คือจะเป็นเรื่องของ
ไฟหน้า
ออกแบบใช่ไฟหน้าให้มันดูแบบเหมือนกับว่าโฉบเฉี่ยวมากขึ้น
ใช่
โอ้แต่สวยขึ้นเยอะเลยว่ะ
เล็กลง
ใช่ไหมครับ
สวยขึ้นเยอะสวยขึ้นเยอะ
พวกเหมือน
กันชนก็จะยาวขึ้น
มีเหมือนสปอยเลอร์ลิฟต์หน้านิดนึงเพิ่มความ
ใช่
ครับ
สปอร์ตใช่ไหมฮะ
มีตัดสีตรงนี้มามากขึ้น
ใช่ครับ
หน้ากระจังเปลี่ยนใหม่พี่แน่นอน
อ๋อมีคลิป
เปลี่ยนใหม่แน่นอนใช่ครับ
เล็กลง
เอาง่ายๆคือกระจังรถรุ่นใหม่ๆมันจะดูไฮเทคขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็ไฮเทคขึ้นไฟนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะไฟจะดีขึ้นอัน
ใช่ ไฟนี่
ไฟจะเล็กลง
นี้ไฟใหญ่กว่า
ใช่
ไฟใหญ่
มันหมายถึงไฟดีเนาะ
ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ
ไฟหลีดูสปอร์ตขึ้น
สปอร์ตขึ้น
ก็จะ
เอ๊ะเราต้องเรียกว่า Range Rover หรือ Land Rover Range Rover เนาะ
อันนี้ต้อง Range Rover ครับ
Range Rover
อยู่ในแบรนด์ Land Rover ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เพราะ Land Rover Sport ก็มี
มี
Range นี่จะเป็นเหมือนกับว่าจะเป็นตัวเหมือน high-end ขึ้นมาหน่อย Land Rover ก็จะลุยๆหน่อยครับ
ลุยๆหน่อย
อีกแนวหนึ่งอีกแนวหนึ่ง
ครับแต่ Range ก็จะเหมือนหรูหราเป็น section ที่แบบ
ใช่
luxury หน่อยครับ
ตัวท็อป Range Rover ซึ่งเป็นรถไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ครับ
แต่อันนี้ยังไม่ใหญ่ที่สุด
ไซส์ใหญ่
ยังไม่ใหญ่
ยัง
แต่ไม่ใหญ่ที่สุดแต่เอาตัวสมยศมาเทียบ
ที่สุดครับ ใหญ่มาก
เอาจริงนะขับมาเมื่อกี้โคตรเก่งเลย
เออ
<laughs> มันไม่เห็นมันเกาะพวงมาลัยไงมันใหญ่
ใหญ่มาก แล้วผมไม่ชอบคนใหญ่อยู่แล้วทุกคนก็รู้
แต่ขับไม่ยากเลยพี่ยศเวลาขับ
ใช่แต่ขับไม่ยากแต่เราแอบรู้สึกว่าคันใหญ่
ครับ
แล้วล้อนี่ก็น่าจะเปลี่ยนแบบไว้เนาะ
ล้อเปลี่ยนลายใหม่
ล้อเปลี่ยนครับ
เออลายใหม่แม่งสวยว่ะ
อันนี้ให้มาเป็นขอบ21เลย
แต่นี่ก็มี option นะครับเราก็ใส่ได้ถึง23เลย
ใช่
นะครับก็เพิ่มไปได้เลย
แล้วก็ใส่คาลิปเปอร์ใหม่ได้
อีกคันหนึ่งที่ผมชอบนี่ผมชอบด้านข้างเลยครับเนี่ยผมว่าเขาจะเรียบๆเลยแล้วก็ประตูนี่ก็คือถ้าเกิดเรากดล็อกเนี่ยอันนี้มันก็จะเรียบ
ใช่
เด้งอันนี้เด้งขึ้นมาได้เนาะเวลาจะเปิดเนาะ
เข้าไปเลย ใช่
ใช่
รุ่นนั้นยังไม่เป็นนะ
รุ่นนั้น
รุ่นนั้นก็
รุ่นนั้นยังไม่เป็นนะ
ยังไม่
เหมือนกันครับ
เด้งด้วยเหรอ
เด้งครับรุ่นนั้นเป็นแบบ
ไหนไหน
รุ่นนั้นไม่เด้งนี่พี่รุ่นนั้นเป็นธรรมดาเลย
เหมือนยังไม่เรียบ
อ๋อรุ่นนั้นเป็นธรรมดา
ยัง
เนี่ยเดี๋ยวผมลองกด
อ๋อเอ้า
นี่ไอ้เหี้ยโหยังไม่พ้นรถเลยไอ้เหี้ยจะ
เงยอยู่
เงยเปิดดิ
กดตรงนี้กดตรงนี้ต้องมีกุญแจกดตรงนี้
นี่ครับกุญแจอยู่นี่ครับ
นี่
นี่
อ๋อแล้วมันขึ้นมานี่ด้วยนะ
เขาจะมี side step ให้ด้วยเป็น auto
เพราะว่าถ้าสมยศขึ้นไปถ้าไม่มี side step
บอกเลยว่า
กางเกงขาด
ขาดแน่นอนไฟท้ายผมชอบ
โอ้ยเหี้ยชนะเลิศมากเลยไฟท้ายอะ
ไฟท้ายไฟท้ายเขาดูแบบโฉบ
ท้ายสวย
เนาะ
เฉี่ยวมากขึ้นนะ
ใช่ครับซึ่งรุ่นนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับแต่เป็นถ้าเป็น
ใช่
Range Rover ตัวใหญ่จริงๆอ่ะอันนั้นคือโอ้โหไฟท้ายนี่แบบมันซ่อนอยู่เลยครับคือถ้าเกิดมันไม่เปิดไม่เห็นอันนั้นอลังการซึ่งอันนี้ก็ถือว่าสวยมากๆ
อลังการเลยแหละ จริงๆเบียร์ควรซื้ออลังการแบบนั้นสักคันนะ
เนาะไออันนี้คือ size กดหรือว่า เขาเรียกความสูงขึ้นหรือลงอันนี้
เฮ้ยธรรมดาปกติ
อันนี้คืออยู่ในระดับปกติ
อ๋อปกติ
ใช่แล้วตัวหนังสือนี่เขาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เป็นสีดำอันนี้สามารถผมว่าจะไม่ผิดน่าจะเลือกได้ด้วย
ไอ้เชี่ยข้างบนมีกล้องเลยเว้ย
โอ้โหกล้องมหาศาล
โอ้เดี๋ยวคุณเบียร์คุณ
เฮ้ยทำไมมันต้องมี
เดี๋ยวดูข้างใน
เห็นกล้อง
สองอันวะเพราะอะไรวะ
ฮะ
ผมว่ามันก็คง
เพื่อความสวยงามปะ
มันก็เป็นกล้องด้วยครับอันนึง
ข้างหนึ่งเป็นกล้องข้างหนึ่งเป็นเสาอากาศ
อ๋อแต่น่าจะพวกหลัก aerodynamic นะผมว่าข้างบน
ฮะคือเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตไงทรงฉลาม
ฉลามคู่
ใช่ไหม
ทรงฉลาม
อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นถ้าเกิดเราเทียบกับตัวเก่า
ใหญ่ขึ้น
ใช่
สปอยเลอร์หลังก็ใหญ่ขึ้นเห็นเลยครับ
ใบพัดอยู่นี่
ก็จะเพิ่มกล้องรอบคันมาด้วย
ใช่โอ้โหกล้องรอบคันนี่โหดมากเดี๋ยวเราเข้าไปดู
ใช่เป็น
You could try to save yourself, But you only gon' play yourself.
Yeah, you gon' need 100 man, 100 scopes, 100 cans, just for you to watch what I'm doing under the sun again. God
คือขึ้นมานั่งครั้งแรกนะแอบอึ้งเหมือนกันนะเนี่ย
เครื่องติดแล้ว
ข้างในแม่ง
สวยครับ
เอานี่ มีนี้ด้วย
แล้วมันเหมาะกับเบียร์อย่างคือแม่งมีตู้เย็นด้วยครับและ
มีทักด้วย
ใช่กด
ประเด็นคือเย็น
เหรอ
เย็นด้วยครับ
รุ่นนู้นมีตู้เย็นปะวะ
รุ่นนู้นยังไม่เห็นนะครับ
ยังไม่มีเนาะ นี่บอก
และประเด็นคือเย็นด้วยนะ
โหนี่เย็นมากเนี่ย
ส่วนที่ชาร์จแบตที่เบียร์ถามถึงนี่อันนี้ผมว่าเขา
อันไหนอะ
นี่ให้
อันไหนวะ
อยู่ตรงนี้ครับ
ลุงเติ้งอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็น wireless charge นะครับพอเราใส่ไปเขาก็จะชาร์จ
อ๋อ
เขาจะวิ่งขึ้นมาเลย
ข้อดีก็คือบางทีคนก็ถามว่าเฮ้ยแต่ใส่ไปตรงนี้ทำไมมันต้องแบบซ่อนเข้าไปอันนี้คือทางพวกคนออกแบบนะครับ
นี่
อันนี้คือคนออกแบบเนี่ยเขาบอกมาแล้วเขาบอกว่าทุกที่เนี่ยปัญหาของคนแม้ที่มี wireless charge ของรถคันอื่นๆเนี่ยก็คือขับอยู่เบียร์ชาร์จอยู่พอมีข้อความมันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเกิดเราก็ค่อยๆมามองเหมือนกับนะครับ
อืม มองไม่เห็น
เหลียวมามอง
พอเราใส่เข้าไปตรงเนี้ยเบียร์ขับเนี่ยเบียร์จะไม่แทบไม่เห็นมือถือเลย
ก็เขาไม่ให้มองเลยแหละ
ก็ปล่อยชาร์จเลยครับ
โอเค
ใช่
แต่ว่าหยิบออกมาได้เนี่ยก็เป็น wireless charge เลยอันนี้ wireless charge นะครับแค่วางเข้าไปมันก็ชาร์จแล้ว
ไหนลองดู
ใช่ละ
Android บ้าง Android
ได้หมดครับ
ได้เหมือนกัน
ได้หมดครับโทรศัพท์ที่ support
อ๋อแอร์ก็เย็นด้วยนะเฮ้ย
ครับ
แอร์เย็น
นี่ไม่ใช่นั่งเงียบคืออะไรบ้างมันดีมากกว่าที่คิดอ่ะ
ครับ
จุดแรกที่เราเห็น
มันดีมากกว่าที่คิดเพราะว่า
เห็นไหมเบาะ
ใช่
สี
วัสดุแม่งใช่เลยอ่ะ
หรูหรามาก
นี่หรูหรามาก
โคตรสวยอันนี้เปิดได้ป่ะวะ
เปิดได้แต่คุณอย่าพึ่งนี่คุณเดี๋ยวนี้เขามีกดปุ่มแล้วก็เปิดออกมา
ได้ครับ สวยงาม
ได้
มันก็เป็น soft close เห็นไหม
soft close
ไหนเห็นไหม
โคสโอเค
แล้วก็ปิดอีกทีหนึ่งข้างล่างก็ปิด
แล้วก็จอนี้ถ้าเกิดดูดีๆนะครับมันจะโค้ง
อันนี้กล้องถอยน่าจะชัดมากเนี่ย
โอ้โหอย่าเรียกว่ากล้องถอยเลยครับ
ขอลองไปหน่อย
นี่ไม่ต้อง
ผมขออนุญาตโชว์กล้องนี้ครับ
นี่
แล้วมันฉลาดตองปิดประตูนี่มันรู้นะประตูเปิด
เห็นไหมเนี่ยประตูเปิด
เขาบอกไอ้ที่ตากล้องมันเปิดอยู่
ปิด แม่งปิด
เห็นไหม
นี่
ได้ด้วย มันเห็นหมดเลย
เดี๋ยวขอเปิด
เบียร์เราเปิด
เห็นไหม
อ้าวแม่งรู้ประตู
อ๋อเปิดด้วยรู้ด้วย
กล้องจะดับเลยเห็นปะ
โอเค
โอ้โห
เอาเลี้ยวซ้ายไปตามด้วยเลี้ยวขวาไปตามด้วย
นี่
คือมันฉลาดมากอันนี้
ใช่
ฉลาด
คืออีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับบ้านเราเมืองไทยตอนนี้นะครับที่เมืองนอกเนี่ยเขารีวิวเนี่ยเขาบอกรถคันนี้เป็นรถที่มีระบบกรองอากาศตอนนี้คือเบอร์หนึ่งแล้วดีที่สุดแล้วนะครับนี่ครับมันมีโชว์กรองอากาศ
อ๋อ
PM
2.5
เฮ้ย
2.5 อันนี้คือของ
12
พูดเป็นเล่น
เราดีสุดนะครับอันนี้ก็เป็นระบบกรองของเขา
ใช่
อ๋อ
ก็กรองได้หมดมีไอออนมีกรองคาร์บอนมีกรองฝุ่นละอองต่างๆนี่เราก็เปิดไว้ปึ้ง
ไอออน ใช่ ใช่
อ๋
เขาจะบอกเลย
คือมาเขา
อ อันนี้เขียวนี่ก็คือ
ดีที่สุด
กูด
ดี
แล้วครับ
ไงกูดเขาขึ้นอยู่ว่ากูด
อันนี้ฮาซาร์ดอะไรเงี้ยอันนี้คือเหมือนแบบอยู่
ครับผม
อันนี้
อันตราย
แบบประเทศที่แบบ
อันตราย
เข้าใจ
ซึ่งระบบเนี้ยคือเป็นระบบแบบเต็มระบบที่ให้มาในรถยนต์เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกๆเลย
อันนี้ option ป่ะหรือว่ามากับรถเร็วนะ
อันนี้มากับรถเลยครับ
มากับรถเลย Range Rover เขาจะมีระบบอย่างนี้ตลอด
เหรอ โหแม่งสุดยอดว่ะ
เขาค่อนข้างจะแคร์ผู้ใช้
เฮ้ยยอมถ้าอย่างนี้ยอม
นี่แล้วมีช่องลมนี่คุณสามารถปรับได้
ได้ครับ
นี่ จะให้ช่องลมไหนออกลมเท่าไหร่
ซึ่งรุ่นอันเนี้ยรุ่นนั้นไม่น่ามีเท่านี้
รุ่นนั้นไม่น่ามีเท่านี้
ไม่น่ามีเท่านี้
ใช่ครับ ยังไม่มีเขาเรียกไม่เต็มระบบอย่างนี้
ถูกพัฒนาขึ้นมาเยอะกว่ารุ่นนั้นมีฟอกอากาศแต่อันนี้มีฟอกอากาศแบบ
ครับผม
มียี่ห้อไหนมีแบบนี้บ้าง
เท่าที่รู้ยังไม่มี
คือที่เขา
ยัง
ไม่เห็นแน่ๆ
เน้นๆเนี่ยก็จะเป็นรถตู้อย่างรถตู้เบียร์เล็กซัส
รถตู้เบียร์เมียใช่
แต่มันจะมีแค่ระบบนี้มันจะมีแค่ไอออน
มีแค่ส่วนมากจะมีแค่ไอออนเอาง่ายๆ
ไม่เต็มเท่านี้
ก็คือเป็นนาโน
ไม่เต็มเท่านี้
อันนี้
กับ
ใช่อันนี้ชนะเลยแหละ
ชนะอันนี้ชนะ
โอ้โหชนะ
RX-7 ผมมีไหม
พี่เซเว่นเปิดแอร์ให้เย็นก่อนไหม
อากาศดีไหมเอาละอ๋อ
เออ ครับ
อากาศดี
ไม่ใส่หน้ากาก
ดียังไม่ตาย
ไม่ใช่
ลงมานี่ต้องล้างจมูกอะ
จริง
จริง
คืออันนี้อากาศดีนะขับขี่ดีหล่อหน้าใสอากาศดี
โอ้โหใส่กิ๊กเลย
โอ้โหบอกเลยแล้วลงมาบอกเลยแ
คืออันนี้เอาไว้จีบสาวๆได้ด้วย
โอ้โห
ต่งตัวหล่อๆลงมาดี
บอกเธออยากปอดดีป่ะถ้าเธออยากปอดดีเธอนั่ง Range
ครับ
ใช
Rover
ครั่บ
โอเคแต่ถ้าเธออยากปอดไม่ดีมึงไปนู่นเลย RX-7
แต่ไม่ต้อง
คุณลองนั่ง FC สักรอบครับแล้วคุณจะติดใจ
ผมว่าปุ่มอ่ะเบียร์ลองกดปุ่มพวกนี้คือมันให้ความสัมผัสต้องเบียร์ลองกดไปเลยนะครับ
กดลงครับกดลง
เห็นนะ
มัน
มันจะไม่ใช่ระบบสัมผัสอะคือพวกเราอาจจะชอบอะไรอย่างนี้
โอเคโอเค บบกึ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 บ
อาจจะชอบนิดนึง
นะครับแล้วตรงนี้เราก็หมุนกันอ่ะปรับอุณหภูมิ
กดลงเป็นเกี่ยวกับเบาะครับพี่กด
ก็ลดเป็นเบาะ
โอเค
ดึงขึ้นเปลี่ยนเกี่ยวกับแอร์
ก็ดึงขึ้นเป็นพัดลม
แล้วนี่พวงมาลัยก็สามารถทำได้เปิดปิดเพลงได้อะไรอย่าง
นี่พวงมาลัยผมจะให้ดูคุณสามารถเลื่อนมันได้นี่มันเป็น touch screen อย่างนี้เลยแล้วกดโอเคเข้าไปคุณจะฟังอะไรนี่คุณสามารถเลือกได้
จอ นี่เป็นจอ LED หมดนะ
ครับ
ใช่
เฮ้ยจอนี่แม่งแบบดูดีมากอ่ะ
นี่
ใช่ครับ
นี่อันนี้ไม่ได้อวยนะน่าจะเป็นจอที่ผมคิดว่าดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็เขาคิดมาแล้วด้วยความที่มันโค้งนิดนึงเนี่ยมันจะมีปัญหาที่เวลาบางทีผู้ใหญ่ขับลูกอยู่ข้างหลังเนี่ย
ในการ
พอเชื่อมต่อเราจะมองไม่เห็นแล้วก็เป็นเงา
เขาเรียกว่าเงาเงา
อันนี้นอกจากมันจะผิวสัมผัสได้
นี่
โอเค
แล้วเนี่ยมันโค้งนิดนึงมันเห็นหมด
แต่ถ้า มีโทรศัพท์เข้าก็ดังกัน
ดังดิครับ
ดังครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นเมียน้อยโทรมา
ดังครับ ต้องเครื่องโทรศัพท์ทิ้งออกไปครับ
ครับก็อย่าติดแต่แรก
ซึ่งอันนี้มี EV ด้วย
มี
นี่
EV นี่คุณเหมือนซื้อ touchpad อันนึงเลยนี่
เฮ้ยโอ้โห
คุณเลือกได้ Energy คุณอยู่ยังไง
ใช่
คือบางอย่างนี่คือสมมติว่ามองมุมนี้มองไม่เห็นละมองมุมนี้มองไม่เห็นแล้วผมว่าอันนี้แม่งดีมาก
Who you know putting fear in them like this? You a vampire, still suck when you bite this. Lord forgive me for my sins, I'm feeling righteous. But they've been next to me to show me I might just. They didn't think I could do it.
ขออนุญาตไปเข้าโหมด EV นิดนึงอันนี้ครับผมว่ามันก็ดี
นี่ EV นี่ครับปั๊บเราจะไป
นะครับ
EV กัน
คือมันก็จะมี3โหมดไฮบริดก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ
อ๋อนี่ นี่18 โล
ก็เครื่องน้ำมัน
ใช่
EV นี่ก็ไฟฟ้าอย่างเดียว
ไฟฟ้าอย่างเดียว
มันมี save ขึ้นมาครับ save เนี่ยคือเบียร์ตั้งได้ว่าแบตอย่าให้หมดเกินเท่านี้นะถ้าหมดเนี่ยเปลี่ยนไป
อ๋อ
ไปเป็นเครื่อง
ใช้เครื่องอย่างเดียวเลยอย่างตอนนี้เขาก็ตั้งไว้
อ๋อ
50% อันนี้ผมว่ามันก็เหมาะเวลาแบบ
เฮ้ยอันนี้ดีนะผมยังไม่เคยเห็นรถคันไหนทำอย่างนี้นะเพราะว่ามีการ
ใช่ เพราะบางทีแบตหมดเนี่ยแล้วเราบางทีเราไปไกลๆแล้วน้ำมันก็จะหมดเราก็จะงงๆกับอีกอันนึงที่ผมลองใช้ดูแล้วผมตกใจคือเรื่องของ GPS สมมติเราลอง search ไป
โอ้ดีมาก
ไปโรงแรมหัวช้าง
หัวช้างหัวช้างหัวช้างอ่ะ
เอาเชี่ยธาราวดีเลยวะ
ไม่ใช่ดิอาลุงเติ้งไปมาเหรอ
อ๋อเชี่ยไม่ใช่
ไม่
ไม่โทรบอก
ผมไม่ไปพวกนี้ครับ
ไอ้สัตว์เป็นช่องนะไอ้ ช่องนะ
มันมีเป็น 3D 3 มิติแล้วเราขับไปเนี่ยมันจะแบบคือมันดูหรูหรามันดูชัดเจนเ
เฮ้ย มันดูแบบ
นี่
นี่ย
อย่าบอกนะว่าถ้าเกิดตึกประโยคเห็นตึกประโยคอะถ้าจะเห็นนะ
ไอ้ไม่แน่ไม่แน่
ผมว่าเห็นนะ
ตึกประโยควะ
ไม่เราลอง search ไปตึกใบหยก
นี่ไง
บีใบหยกสะกดไงครับ
BAI
กวนตีนนะ
อ๋อ <laughs>
นี่นะครับบอกจะซื้อไปตึกใบหยกนะครับ
นี่ใบหยกสกายข้างล่าง
ใบหยกสกายใบหยกส
ดูรถ Range Rover นะครับ
กาย เอาแล้วกูไปกินอาหารทำไมเนี่ย
บุฟเฟ่เขาดังไงบุฟเฟ่ดังไง
เอ้ยบุฟเฟ่เขาดังโอ้โหคน
กินทันทีเลย
ขี้ทันควัน T E L โอเค
นะ
เฮ้ย ลูดไปตึกเบียร์นะครับ
นี่ไปไกลมาเนี่ยจะทองหล่อเนี่ย
เออทำไมมันไปไกลวะ
นี่นี่
นี่
โอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ยขึ้นเว้ย
โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเขา
โอ้
เฮ้ย
รู้ว่ะ
กราฟิกเฮ้ย
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเห็นผมนั่งทำงานอยู่เนี่ย
เขารู้ว่ะ
เฮ้ย
เบียร์ทำงานตึกนี้เหรอ
เฮ้ย
ไอซิมอยู่นี่
เฮ้ยกราฟิกดีมาก
โอ
เอานี่
้ย
เฮ้ยเห็นใบหยกบินด้วย
นี่ประโยคบิน
เห็นสีด้วยเห็นสีด้วยเห็นสีด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยตกใจ
เฮ้ยเขาเห็นสีด้วยอ่ะเออ
เฮ้ยตกใจ
โอ้ยนี่แหละ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยสุดยอด
ดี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 เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยโอ้โหกราฟิกเฮ้ย
map ในรถแล้วแม่งเป็นอย่างนี้นะ
มันเห็นมันชัดมากเลยนะ
เออ
ซื้อ
โอเค
ซื้อไหม
ซึ่ง
นะครับก็แจ๋ว
ด้านหลังก็มีปรับแอร์ได้เหมือนกันแยกส่วนสบายมากแล้วด้านหลังก็มีแอร์ตรงช่องที่หัวด้วย
ข้างหลังนั่งสบายไหมครับ เฮ้ยพี่ผม พีเตอร์ผมเพิ่งเห็นตรงนี้มันเป็นผ้ายีนว่ะเหมือนผ้ายีนอ่ะ
มันผ้าเหมือน
ใช่ครับ
แจ๋วมากอ่ะ
คล้ายๆแบบ
พวกนี้มันจะเป็นเหมือนวัสดุเรียกออร์แกรีไซเคิลครับพวกนี้
ใช่
แล้วก็เครื่องเสียงมันเป็นของเมอริเดียนเนาะ
ใช่โอ้โหเครื่องเสียงผมบอกเลยถ้า
ลำโพงทั้งหมดเนี่ย
ชั้นหนึ่งใช่ไหม
ชั้นหนึ่ง
มันจะมีแบบในหัวพักหมอนด้วยนะครับ
ลองเปิดได้ปะ
ได้ครับลำโพงทั้งหมดนี่29ตัวนะครับเอาจริง
29เลยเหรอ
29เลยครับ
พร้อม amp Meridian เขาจะมาเป็นชุดเครื่องเสียงก็เลยพี่เบียร์ต่อไปนี้คุณจะ
เปิดนี่ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียก moonroof หรือซันรูฟพี่ยศ
เป็นเขาเรียก moonroof ครับ
moonroof ครับ
moonroof เนาะ
moonroof ครับ
ก็แจ๋วอะ
คุณเบียร์คุณอย่าลืมระบบนี้ไปอีกระบบหนึ่งนี่เบาะของคุณ
ระบบอะไรวะ อ๋อเบาะ
คุณสามารถปรับเขา driver คุณสามารถกระเถิบปีกของคุณเข้าได้ด้วย
เฮ้ยมันดูด โอบ
มันโอบเข้าได้
เออ
และอีกอันหนึ่งที่นี่ต้องอันนี้ครับนี่ที่เปิดที่เก็บของมันจะเป็นแบบฝาแข็งจะไม่ใช่แบบเหมือนซองหนังข้างหลังเนี่ยฮะ ผมว่ามันก็ดูอารมณ์เหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบินนะครับผมว่ามันก็หรูหราให้ความรู้สึกหรูหรา
อ๋อโอเค ไอ้เหี้ยโคตรดีอ่ะ
ผมชอบตู้เย็นมากนี่คุณกดขึ้นมาเห็น
ดีดีมาก
อะไรอ่ะ
ไหมครับคุณสามารถคุณจะขับรถแนวไหนครับคุณเบียร์
ใช่
อ๋อเป็นโหมดสปอร์ตโหมดอะไรใช่ไหม
โหมดสปอร์ตโหมด eco EV กดตรงนี้ได้มันมีเป็นปุ่มที่ใช้เลย
ใช่ครับต้องเปลี่ยนก่อนครับ
เที่ยที่เขาใส่เต็มมากเนี่ย
เต็ม
ใส่เต็มมากนะ
นี่แล้วอันนึงนะครับที่คนเนี่ย
เซอร์ไพรส์มากอ่ะ
กังวลว่าพอเป็นรถ SUV
อ่า
เครื่องกับไฟฟ้าก็คือต้องมีแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างแล้วเป็น
ครับ
SUV แล้วมันลุยน้ำมันจะไม่เป็นไรเหรออันนี้ Range Rover เห็นไหมครับมีระบบลุยน้ำมาให้เลย
เอ้ย
นี่เขามีระบบลุยน้ำมาให้
รถขยับว่ะรถขยับว่ะรถเตี้ยลงเหรอ
มันยกขึ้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 น
ยกขึ้นครับ
ขึ้นนะมา
ยกขึ้นยกขึ้น
อ๋อกลัวน้ำท่วมแล้วคือรถพัง
ใช่
ไอ้เหี้ยถ้าคันนี้พังนะมันพังทั้งประเทศอะไรไอ้เหี้ยรถอะ
ใช่
โอ้ถ้าคันนี้พัง
<laughs> บอกเลย
ก็คือเขาออกแบบ
พวกเราน่าจะต้องหนีไปใบหยกอยู่แล้วแหละ
มาหมดแล้วนะครับก็คือต่อให้เป็นระบบไฮบริดมีแบตเตอรี่แต่ก็ลุยน้ำได้ก็คือ
สบาย
ระบบการออฟโรดยังทำได้ปกติ
เฮ้ย โคตรแจ๋วบอกเลยผมกล้าพูดเลยว่าคันนี้โคตรแจ๋วจากที่เคยขับรถมานะคันนี้แม่ง
นี่แล้วเขามีนี่อีกแล้วเห็นไหมครับ
ใช่
นี่ปรับได้
ปรับคุณจะมีกล้องหรือไม่มีกล้องก็ได้
กล้อง
ใช่
คุณมีระบบ
ใช่ไหม
inner mirror ในรถ
จะเป็นกระจกก็ได้กล้องก็ได้
จบได้โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีกันคนบังไงอันนี้เขาเป็นกระจกกรองแสงมาครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
งั้นเราเดี๋ยว
ไปดูเครื่องกันไป
ไปดูห้องเก็บของแล้วก็เครื่องไหมฮะ
ได้ครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วความจุเนี่ยประมาณ834ลิตรถ้ายังไม่พออ้าวกดไปพับเบาะ
พับเบาะได้พับเบาะได้
ปรับตัวซ้าย
เสื้อปรับซ้ายโอเค
แล้วเบาะนี้พับไฟฟ้าเลยนะครับเนี่ยเอาขึ้นก็ขึ้นไฟฟ้าผมว่ามันเจ๋งตรงเนี้ยแล้วเราก็จะมีระบบ
มีไฟฟ้าเนาะ
ไฟฟ้า
ชาร์จแบตตรงนี้
อันนี้ EV
ก็จะมี2ฝั่งก็เป็นน้ำมันฝั่งหนึ่งอันนี้ก็เป็น EV
ก็เป็น AC DC
ใช่ครับก็ชาร์จเร็วชาร์จก็ได้หมดครบทุกระบบดีกว่า
คันนี้เครื่องเท่าไหร่เนี่ยน่าจะแรงกันนะเนี่ยดูมันแบบเก็บทุกอย่าง
เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆเขาจะเก็บแบบ
เนาะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เดาๆนี่ก็น่าจะ
มีฝาปิด
เท่าไหร่อ่ะ
เป็นเครื่องครับ6สูบนะครับ3ลิตร
3 ลิตร
3,000 ซีซี
3,000 ซีซี 6 สูบ
นะครับ
ใช่
แรงม้ารวมนะครับกับมอเตอร์ก็คือ510แรงม้า
ไฮบริด
500เลยเหรอวะ
500นี่ก็พาเราไปปิวเลยนะ
แต่เมื่อวานลองขับวันนี้ตอนคืนลองกดโอ้โหมาเอาเรื่องครับ
น่าจะบันเทิงกันนะเนี่ย เอาเรื่องใช่ไหม
มันเป็นรถที่เหมาะกับเราไปดื่มด่ำยามค่ำคืนนะพี่
ถูกต้องครับ
อันนี้คือแก๊งเลยแหละ
แก๊งเลย
รถแก๊งอะ
ใช่
ถามดีกว่าราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่เติ้ง
ให้ผมเดาได้ปะผมไม่รู้นะ
ให้เบียร์เราดีกว่าให้เบียร์เราดีกว่า
10อะไร
แพงไป
นิดๆ
ผมว่า8 ล้าน
เหรอ
ถูกไปนิด
ถูกไปนิดหนึ่งอะพี่
8 ล้านกว่า
8 ล้านกว่าครับ
เหรอ
ถ้ารุ่นนี้เลยนะครับก็อยู่ที่8 ล้าน
8 ล้าน 5
8 ล้าน 5
5 8,599,000 บาท
เฮ้ยคุ้มนะรถคันละ 8 ล้านกว่าได้รถ500แรงม้านะ
8 ล้าน 5 นี่8 ล้านจริงเหรอวะ
8 ล้านกว่า 8
8 ล้าน 5
ไอ้เชี่ย
ล้าน 6
เองครับ
เมื่อกี้อึ้งมากนะเห็นข้างในภายในคือมึงเล่นกันสนุกสนานนะเนี่ย
ใช่
ผมชอบเครื่องเสียง
ยังไม่ได้ขับนะยังไม่ได้ขับนะแต่คาดว่าถ้ามัน500
ฮะ
แล้ววันนี้เราจะลองขับกันไหม
ม้ามันต้องวิ่งได้ดีไปดิ
ต้องลองสิครับ
ต้องลองใช่ไหมครับ
ไปดิ อ่ะฟังฉุบไม่ต้องเป่าหรอกไปเลยเนี่ย
ไม่ต้องเป่าหรอก
ไปเดี๋ยวเรามาลองขับดิอ่ะ
Yeah. I'm the main event.
ท้ายสวยมากผมบอกเลยครับตามนี้ไฟท้ายสวยจริงครับมันดูเรียบๆแบบไม่ค่อยมีอะไรแต่สวย
แต่คือคันรุ่นเก่ามันก็ยังไม่โบราณนะ
ไม่
ยังไม่โบราณก็ยังสวยนะแต่ว่าคือคันนี้มันไฮเทคมากมันหล่อมากอะ
เขาไม่หวือหวาเนอะพอมันเรียบๆมันก็ดูได้นานๆ
เดี๋ยวก่อนมันไม่หวือหวาแต่มันแก๊ง
เฮ้ยแก๊งเบียร์มันแก๊งมาก
จะคือจะแต่งตัวถ้าเกิดทรงแก๊งก็ได้หรือคุณจะใส่สูทแล้วนั่งข้างหลังก็ได้ผู้หญิงขับนี่น่ารักนะแบบดูเท่ๆนะเก๋ๆนะ
โอ้น่ารักเลย เฮ้ยผู้หญิงขับน่ารักมากรถอย่างเงี้ย
คือบางคนเขาบอกผู้หญิงอาจจะต้องขับรถเล็กเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
สีนี้ก็สวยนะโอ้โหพอขับวิ่งอยู่บนถนนสีนี้สวยเลยครับ
ขับไปทำงานได้ขับไปห้างได้ขับไปทะเลก็ได้ขับไปเที่ยวเล้าก็ได้
ต่างจังหวัดได้ เอาได้เหรอ
ได้ดิ
เอ้ยเฮ้ยอย่าไปเลยครับผมว่าแหล่งอโคจร
งั้นเบียร์ซื้อคันนี้เลยครับ
ได้ดิ
ไอ้เล้านี่มันเป็นยังไงนะครับพี่เติ้งเขาซื้อเล้าบ้านเราผมเนี่ยไม่เคยไปสักทีเลยพี่
เอาจริงๆเกิดมาผมรู้จักแต่เล้าที่เขาใช้เลี้ยงไก่อะครับอย่างอื่นนี่ผมไม่มีความรู้จริงๆ
ผมก็รู้จักเหมือนพี่เติ้งเลยเล้าเป็ดเล้าไก่อะพี่
เอาจริงๆนะกูแม่งคันปากชิบหายเลย
Energy, yeah, better get lost or get with it. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody.
ไอเบียร์นั่งดีว่ะ
นั่งดีมาก
นี่ขนาดล้อใหญ่นะ
ใช่แล้วคือด้วยความที่คันนี้คันเร่งจะหนักนิดนึงทำให้เวลามึงเหยียบคันเร่งกับเบรกอ่ะมันไม่กระชาก
อ๋อ
นึกออกไหมถ้าเกิดรถเบาๆเหมือนแบบบางรถบางรุ่นอ่ะเบาๆอ่ะแม่งจะแบบกระชากพวงมาลัยเนี่ย feeling ก็คือถ้าเกิดจอดเฉยๆอะพี่ตอนมันสาวอ่ะมันเบาแต่พอมันวิ่งเร็วปุ๊บมันเริ่มหนักขึ้นละ
เขาน่าจะเป็นระบบแปรผัน
ใช่ดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ผมบอกเลยช่วงล่างนิ่มกว่ารุ่นเดิมเยอะมาก
โอ้โหสุดยอดบอกเลย
เบียร์
ต้องโดนใช่ไหม
ต้องโดนว่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่คุณเบียร์โดเดเขามีระบบ blind spot ด้วยนี่
blind spot คือแบบว่าใกล้ๆใช่ไหมมีรถเข้ามาใกล้ๆใช่ไหม
ใช่ถ้ามีข้างๆคุณจะต้องยังเพิ่งเปลี่ยนเลนนะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะ
เฮ้ยระบบเขาก็ใส่มาครบเลยนะ
โอ้ระบบเยอะมาก
จัดเต็มอะบอกเลยอะ
Y'all moving, ready to go. I'm the main event, ain't no back and forth, let's get it. Heartless energy, Yeah, better get lost, or get with it. Ain't no.
ไหนอ้าวไปไล่ทิศไปไล่ทิศ
มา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 
เบียร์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 ใจเย็นเบียร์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 
ใส่โค้งด้วยใส่โค้งด้วยมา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 
เบียร์เบียร์ เบียร์โค้งโค้งเบียร์โค
มามามาช่วงล่าง้ดีช่วงล่างดีนุ่ม
ง
เฮ้ยแต่นิ่งมากนะครับ ข้างหลังมองนี่คือรถมันไม่เอนเลยนะ เมื่อกี้ที่กดแล้วเข้าโค้งอ่ะ
มานะมานะเมื่อกี้มานะไอ้ที่พอใส่สปอร์ตรอบแม่งรอแล้วอะ
รอป่ะรอป่ะ
รอแม่งรอไม่ใช่รอรอบนะหมายถึงรอบแม่งรอจะไปแล้วอะไปนะ3 2 1ไป โอ้พี่ยศแม่งมาว่ะพี่ยศ
เบียร์เบียร์เบียร์ใจเย็นเบียร์
โอ้ยเฮียไม่หยุดเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโห
แต่บอกเลยโคตรนิ่มผมชอบช่วงล่างมาก
โอ้
You can try to prove me wrong and try to give respect, but who we looking for if there was no one left? Huh? Ain't nobody in front of me.
แล้วดูเลยรถคันใหญ่
เฮ้ย
วงเลี้ยวครับ
วงทำไมมันแคบงี้วะวงแคบมากอ่ะ
เฮ้ยเขาเตือนด้วยว่าคุณมีกล้องจับ
เหรอกล้องอะไรวะ
ความเร็วไงเขาเตือนว่าตรงนี้มีกล้องจับความเร็วด้วย
อ๋อเหรอ ไม่ทันแล้วเมื่อกี้
บนหน้าจอรถแม่งโคตรฉลาดเลยแม่งบอกเลยว่าตรงนี้ทางด่วนนี้มีกล้องจับความเร็วอยู่อ่ะข้อดีคันนี้ผมชอบมากผมชอบกินน้ำเย็นเพราะมันมีตู้เย็น
ฉลาดมาก น้ำเย็นแม่งเย็นจริงเหรอเฮียแม่ง
ที่แม่งเย็นนะเบียร์
คือ
เย็นเลยพี่เติ้งเย็นเลย
ใช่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 ขอน้ำเปล่าหน่อยได้ป่ะคุณขอบคุณครับอุ้ยข้างหน้ารถการ์ดนะคันนี้แข็งมากนะ
เฮ้ย อะไรแข็ง
ตัวถังแข็ง
อ๋อถ้าตัวถังแข็ง
เราจะลอง test คันหน้าไหม
ไม่ โอ้ย อยู่ดีๆ จะแนวทิ้งตัวซะแล้ว
Look, I don't really see y'all as the competition, but if you go against me, you the opposition. But if you want to test to look like you could close the distance, I'ma give it A forever since you're so persistent. With you on this.
ดีอะ นี่ก็ตัดทองนะ ความรู้หล่ะตัดทองนะ
เฮ้ย บันไดโหดใช่ใช่ใช่
ก็ชอบนะครับแล้วก็
ชอบมากครับ
ชอบ
เป็นรถที่ใช้งานได้เท่ด้วยไม่รู้ติอะไรวะ
ใช่ สีนี้โอ้โหพี่บูถนนผม
ผมไม่มีข้อตินะ
เสียไม่ได้
ขับตามสวยมาก Ginola Green
นี
อ๋อถ้าเกิดใคร่จะซื้อแล้วก็บอกที่ศูนย์นะว่าจีน่ากรีนนะ
จีโนรากิน
ชอบ
สนใจก็ไปที่ศูนย์เนาะศูนย์มีที่ไหน
ใช่ครับ
ที่ศูนย์
บ้างครับศูนย์มีที่ไหนบ้าง
ศูนย์ก็จะมีตรงพระรามสี่
พระรามสี่
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ติดต่อไปให้นะ
สองที่
ใช่ครับขึ้นเบอร์
ครับขึ้นเบอร์ติดต่อไปให้ว่าสนใจก็ไปลองขับได้
ใช่ใช่
มีรถให้ลองขับ
ใช่ครับ
ติดต่อฝ่ายขาย
เผื่อคันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ
ลองดูนะครับก็
เฮ้ยแต่ผมว่าดีบอกเลยว่า
เป็นรถที่ช่วงล่างก็ดีทุกอย่างเบรกดีมากนะ
ใช่
ครับ
รถใหญ่นี่บางทีเบรกไม่ค่อยอยู่นะแต่
ใช่
ใช่น้ำหนักตัวเขาเยอะแต่นี่บอกเลยดี
นี่เบรกดีเบรกดีมาก
คือถ้ามี budget ประมาณเนี้ย
ใช่
ประมาณ 8-9 ล้าน
เป็นตัวเลือกที่ดีมาก
คือผมว่าซื้อได้เลยอ่ะ ไม่ต้องคิดมากหรอกเบิ้ง
ถ้า budget เท่านี้นะคุณภาพเท่านี้นะผมยังไม่รู้ว่ารถรุ่นไหนดีกว่านี้ค่อนข้างมั่นใจด้วยเพราะว่า
หาตัวเทียบยากหน่อยหนึ่ง
ยาก
แล้วถ้าเกิดใช้งานที่อยากได้ความสบายเนี่ย ผมว่าตอบโจทย์เลยล่ะ ใช่ไหมฮะ
ไอ้รุ่นนั้นมันก็ดีแหละ
ใช่ เครื่องจะใหญ่
ใช่
แต่เนี้ยดีกว่า
คือเหมือนเขาก็แบบเหมือน
พอสมควร
พัฒนาขึ้นมา
พัฒนาแก้ไขในจุดที่ควร
ใช่
ใช่
จะแก้ไขให้ดีขึ้น
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับที่ปฐมนะครับ
ปฐมร้านปฐม
ได้ครับก็ต้องขอบคุณ
Range Rover
Range Rover Thailand นะครับ
Land Rover Thailand แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับ
วันนี้ขอบคุณสถานที่
สถานที่ด้วย
ร้านปฐมนะครับ
ร้านปฐม
ปฐมทองหล่อนะครับ
ใช่ใช่
อาหารออร์แกนิกอร่อยเดี๋ยวถ่ายดูว่าเรากินอะไรเนาะ
เดี๋ยวจะไปกินนะครับไปกินกัน
ครับผม
นะ
แต่ขอบคุณ Range Rover มากวันนี้ได้ลองรถ
ได้ครับ
นี่ทำให้รู้ป่ะถ้าเกิดมี
ประสบการณ์ใหม่
Range ออกมาใหม่เงี้ยเราก็รู้สึกว่ารถมันต้องดีทุกอันอะ
ครับ
เราก็อยากลองอีกนะ
ทุกรุ่นเพราะว่าเขาพัฒนามาอย่างดี
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ข้างในนี่เหวอมากไม่คิดว่าจะดีเท่านี้นะ
ใช่
ดีกว่าที่คิดเยอะทีแรกคิดว่าดีแล้วแต่วันนี้มันดีกว่าที่คิดเยอะ
โหดีกว่าเยอะมากบอกเลยแอร์เย็นเจี๊ยบ
จริง
อ่ะไปเราไปกินข้าวกัน
โอ้โห
อันนี้เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าออร์แกนิกเนาะ
ออร์แกนิกครับ
แล้วก็มีแบบว่ามีเล่นโยคะด้วยอะไรด้วยแล้วก็กาแฟก็มีข้างหน้าแล้วมีที่นั่งตรงนี้ตรงนี้น่าต้องจองนะเขามี
ครับ
private area
ห้อง private ห้อง private ห้อง
ครับ
private
private นะห้อง private
ลุยกัน
ก็คือจะเป็นแบบสไตล์รักโลกนะครับ
อยู่ดีก็หยิบหมูขึ้นมากินแล้วลุยไปเลย
นี่
นี่หิวจริง
อร่อย
อาหารก็จะเป็นสไตล์อาหารไทย
เฮ้ยโหร้อนๆเลยแนะนำ
ครับนี่อันนี้นี่จะเป็น signature เขาครับก็จะมีขนมครกหมูปิ้ง
อร่อย เนี่ยแนะนำขนมอร่อย
เหรอ
อร่อยหวาน
ไอ้เหี้ยกินของข้าวก่อนดิ
หวานกับข้าวไปด้วยกันได้
หมูปิ้ง
เดี๋ยวดิหมูปิ้งให้ลุงเติ้งลองก่อน
ขอบคุณครับ
อันนี้มาครั้งที่สองแล้วเคยมาครั้งแรกตอนถ่ายหุ้นส่วนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ถ้าเกิดใคร นะครับมองหาคาเฟ่
นี่อะไรวะ
เหมือนออร์แกนิกหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวลุยทุ่ง
ไทยๆสุขภาพแถวทองหล่อก็มาได้จะอยู่เข้ามาทองหล่อ23เจอที่จอดรถร่มรื่น
ทองหล่อ ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในกลางทองหล่อกลางเมืองนะ
ใช่พอร่มรื่นมาก
บรรยากาศร่มรื่นมากเหมือนบ้านคนอ่ะ
ขอบคุณมากไม่ต้องใจเลย
ได้ครับก็ขอบคุณสถานที่นะครับวันนี้ปฐมคาเฟ่ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
คาเฟ่
ครับ
ผสมคาเฟ่
ครับ อร่อยมาก
อร่อยมาก
บาย
ขอบคุณครับ
เจอกันนะครับ